เล่นเกมไม่ต้องซื้อเกม มีเหรอ กับบริการที่ดูงงๆ มันมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะ Honkai Star Rail Genshin Impact
In the service
Fortnite เฮ้ย มันค่อนข้างที่จะแน่อยู่แล้วกับเกมแนวกาชาหรือ Live Service เหล่านี้ หรือจะเกมใหม่ๆจากทาง PlayStation อย่างคอร์ดคอร์ด เอ้ย ไม่ใช่นะนั่น นั่นราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่กระแสตัว Beta Test แบบเงียบๆ อย่างนี้อาจจะมีสิทธิ์ปล่อยเล่นฟรีได้เช่นกัน ผมคิดเอาเองนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่ากับในเวลานี้ที่เกมเมอร์ชาวไทยตั้งตารอคอยที่จะได้สัมผัสกับแบรนด์วิดีโอเกมอเมริกันชน ที่อยากจะให้เข้ามาทำในตลาดไทยจะแย่อยู่แล้ว เพราะไม่ต้องมานั่งกังวลหรือติดตามข่าวสาร ว่าจะบล็อกหรือปิดกั้นการเข้าซื้อใช้บริการตัวเกมต่างๆ บนระบบเครื่องเล่นเกมที่ชื่อว่า XBOX อีกเมื่อใด ให้ต้องมานั่งหัวเสีย รวมไปจนถึงการสะสมแต้มการเล่นเกม ผ่าน Microsoft Reward ก็จะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย เหมือนกับตัวประเทศอื่นๆเขาด้วย แต่รอมาแล้วจนแล้วจนรอดนะครับ กับยุคเครื่องเล่นเกมเจเนอเรชันล่าสุด อย่าง Xbox Series ที่มันก็เริ่มเข้าสู่ช่วงท้ายเจนกันแล้ว จนตัววี่แววยอดขายเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ที่หัวทิ่มลงจนไม่สู้ดี มันก็พอมองอนาคตได้ว่าไม่ค่อยจะสดใส จะแตกต่างจากคู่แข่งในตลาดค่อนข้างชัดเจน และสิ่งต่างๆทั้งหมดเหล่านี้ก็ยังไม่มีวี่แววจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย จนบางครั้งก็อาจจะทำให้ลุกลามไปถึงทางฝั่งเกมเมอร์ในทางสาย พี ซี ที่ก็เริ่มชักสับสน ว่าไอ้เจ้า พี ซี gamepass เนี่ย มันคือตัวเดียวกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ไหม หากมีเจ้าตัวบริการนี้แล้วไม่ต้องซื้อเครื่องเล่นเกมคอนโซล XBOX อีกใช่หรือไม่ แถม Microsoft ก็ดันทะลึ่งเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนระบบสมาชิกกันบ่อยซะด้วยอีก จากมี Live Gold มาเป็น Game Pass จนมามีหลายๆ Pass จนแตกมาเป็นคอ เพียงแค่นี้ก็ถือว่ามึนแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ทาง XBOX เองก็อาจจะทำให้เหล่าเกมเมอร์ได้สับสนมึนงงกันไปอีก เมื่อตัวระบบ Game Pass ได้จับมือกับทาง Nvidia ที่ทาง Nvidia นั้นก็มีรูปแบบของการบริการ geforcenow ที่เกมเมอร์ในประเทศไทยเราเองก็ค่อนข้างคุ้นเคยกันมาอย่างยาวนาน เรียกว่าใช้บริการกันแบบไม่ต้องรอเปิดตัวเป็นทางการในปลายปีนี้กันแล้วก็ได้ ที่ทาง Game Pass ระบบสมาชิกของ XBOX ก็ได้เข้าไปจับมือกับทาง Nvidia กับเขาด้วย ตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้ว จนมาถึงปัจจุบันที่มันค่อนข้างเงียบมากกับในประเทศไทย ถึงแม้ทาง aconztv จะทำคลิปเนื้อหา และก็การสมัครใช้งานให้ชมกันไปแล้วตั้งแต่ในช่วงเกม Starfield ออกวางจำหน่าย จนมาถึงวันนี้มันก็เริ่มที่จะฮึมๆกันมาอีกแล้วนะครับ กับการเล่นเกมแบบ xCloud ที่มันจะมีการเข้าร่วมกับทาง geforcenow ซึ่งบอกเลยว่าดีไหม กับตัวการเล่นเกมแบบ xcloud ผมบอกเลยนะครับว่าดีเยี่ยม เพราะผมเองนั้นก็แบกตัว Xbox Series S ไป test ให้เพื่อนๆได้ชมกัน เมื่อปลายปีที่แล้วที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ด้วยความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีต่างๆของ XBOX ในการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming ก็ต้องบอกนะครับ ว่ายังคงเป็นรองกว่า geforcenow หลายๆอย่าง ในแง่เรื่องของตัวเทคโนโลยีเสริมที่ใส่เข้ามา เพื่อที่จะทำให้การเล่นเกมแบบ Cloud เล่นได้อย่างไหลลื่น เหมือนการเล่นบนเครื่องเล่นเกมคอนโซล หรือสเปคเครื่อง พี ซี แบบมหาโหด และหากถ้ามันจะออกมาแบบนั้น ว่าตัวบริการ xCloud มันกำลังจะแยกตัวออกมาคิดค่าบริการอย่างเต็มรูปแบบ จนอาจจะทำให้เหล่าเกมเมอร์ต้องสับสนกับตัวแพ็กเกจตัวใหม่ของทาง XBOX ขึ้นมาอีกหรือเปล่า อันนี้ก็เตรียมรอดูความชัดเจนกันได้ในช่วงปลายปีนี้กันได้เลยนะครับ เพราะถ้ามันหึมๆแบบนี้ แสดงว่ายักษ์ใหญ่พี่เบิ้มที่เก็บเงียบไว้อยู่ กับการปล่อยความละเอียดการเล่นเกมแบบ Cloud เกมมิ่ง ที่มีความคมชัดระดับ
The best discoveries are the ones you really feel.
โฟร์ เค ได้แล้ว อย่าง Sony พวกเขากำลังเตรียมความพร้อม เ ปิดให้บริการทั่วโลกแล้วไหม
The thrill of exploring new worlds.
กับสมาชิกของพวกเขา
The rush of victory.
ใช่หรือ เปล่า และนี่แหละครับ ก็เป็นข้อมูลข่าว คราวให้รับรู้รับ
There's still so much more to discover.
ทราบกัน กับการเล่นเกมในอนาคตอันใกล้ ที่จะมีการเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการอีกหลากหลายค่าย ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่ geforcenow อย่างเดียวแน่นอน ทางเพื่อนๆ เตรียมเก็บเงินเก็บทอง ลองสัมผัสกันได้เลยกับพี่น้องเกมเมอร์ชาวไทย เพราะเกมฟรีอาจหาง่ายมากกว่าการหาบริการฟรีๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Every choice you make is a chance to feel something new. Good luck. Have fun.